预赛综合排在第一位
พาไปดูการแข่งขันกรีฑารายการพิเศษครับ
泰国。
Belt and Road Invitational Meeting ครั้งที่ สาม ที่เมืองฉงชิ่งของจีนนะครับ วันนี้ครับ สิบหก พฤษภาคม เป็นการแข่งขันรายการไฮไลท์นะครับ อยู่ที่วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ประเภทหญิงนะครับ รอบชิงชนะเลิศครับ มี แปด ทีมร่วมชิงชัยครับ ทีมวิ่งผลัดไทยอยู่ในช่องวิ่งที่ หก ครับ ประกอบไปด้วยไม้หนึ่งนะครับ น้องเบล จิรพัฒน์ขานออนตาที่พนมมือไหว้สักครู่นี้ครับ ในเสื้อสีน้ำเงินช่องวิ่งที่ หก กำลังจะออกสตาร์ทแล้วนะครับ สี่คูณร้อยหญิงรอบชิง เอาครับ ออกมาแล้วครับน้องเบล
欢乐的笑声划破长空。
มาครับตีโค้งมาแล้วยังดูสูสีอยู่ครับน้องเบล
参加女子四乘一百米接力的我们可爱的姑娘们，踏着铿锵的步伐，
ไม้ที่หนึ่งของเรานะครับ กำลังจะส่งให้ไม้ที่สองเอาครับ
已经征战在赛场上第一接力区，
รับไปแล้วครับน้องน่านครับ สุพนิชภูลเกิด
接力棒顺利传递。
เป็นมือหนึ่งร้อยเมตรและสองร้อยเมตร
目前领先的是泰国队，泰国队
ของไทยนะครับ ในชั่วโมงนี้ครับ
第二棒
น้องน่านนี่เป็นมือหนึ่งเอาครับ ส่งให้น้องถูครับ
普克
สุกันดาเพชรรักษาดูแล้วจะเริ่มนำแล้วครับไทย
率先完成接力棒的传递，在弯道上，
ไทยเริ่มนำแล้ว ที่เหลือเป็นจีนทั้งหมดนะครับ
泰国队第三棒的速度非常的快，苏坎达。
ไทยเริ่มนำแล้ว สุกันดา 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 เอาครับไม้สุดท้ายดาวรุ่งเราครับไออธิชาเพชรคุณ
苏坎达率先完成了交接棒最后一棒。
เอาครับไอ
泰国队派出的是阿提查，
ไอนำแล้วไอนำแล้วไอเริ่มฉีก ไอเริ่มฉีก
阿提查目前是处在领先的位置，率先向终点冲来，但是排在第二位的是上海队，
ไอเริ่มฉีก แล้วก็น่าจะเข้าเส้นชัยที่หนึ่งครับที่หนึ่งแน่ๆ โอ้โห เข้าที่หนึ่งไปครับ เหรียญทองครับ
恭喜泰国队。
ทีมชาติไทย สี่สิบห้าจุดศูนย์สอง วินาทีครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ถือว่าทิ้งห่างคู่แข่งพอสมควรเลยนะครับ ที่สองนี่ สี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ เป็นสโมสรจากจีน แล้วก็ที่สามก็เป็นทีมจากจีนเช่นกันนะครับ
好的，现在文字屏上为您呈现的是刚才各支接力代表队的成绩。
สี่สิบห้าจุดห้าเก้าวินาทีครับก็ ทีมผลัดของเราก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเป็นดีกรีเหรียญเงินเอเชียนเกมครั้งล่าสุดนะครับ
目光投向文字屏，位于本组第一的是泰国，四十五秒零二；位于第二位的是上海，四十五秒四零，
ที่หางโจวนะครับ แล้วก็ เป็นดีกรีเหรียญทองแดง กรีฑาชิงแชมป์เอเชียสองพันยี่สิบสามที่ สนามสุพัชลาไสยนะครับทีมผลัดสี่คูณร้อยของเราก็
四十五秒五九。
ยอดเยี่ยมนะครับแหมในรายการอุ่นเครื่องรายการนี้ก็
Thailand, forty-five point oh two seconds.
ต้องบอกว่าเป็นรายการที่เตรียมสำหรับการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก่อนที่จะ ไปแข่งกันที่
在女子四乘一百米接力决赛当中，最终的金银铜牌是和预赛综合成绩排在一二三位的顺序是完全一致。
เกาหลีใต้นะครับสำหรับ การแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งต่อไปนะครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ทีมผลัดของเราเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โอ้โหเนี่ยครับเริ่มเนี่ยไม้ที่สองเนี่ยโอ้โห น้องน่านเนี่ยรับไม้ดีมากแล้วสปีดต้นนี่แรงจัดเลยครับเริ่มรวบ
每一个棒次的选手要在全力的一个征战的过程当中完成接力棒的传递。
เริ่มรวบแล้วก็ แหมไม้ที่สามนี่รับก่อนใครเลยครับ ปุ๊บแล้วก็ยาวเลยครับ น้องถูสุกันดาเพชรรักษานะครับ แล้วก็ ไออธิชาเพชรดาวรุ่งของเราครับไม่พลาดครับนี่ครับรับแล้วก็ วิ่งได้ ดีมากๆนะครับแรงไม่ตกเลยครับสปีดค่อยๆเร่งขึ้นด้วยซ้ำไปเลยครับแล้วก็เนี่ยครับฉีกตรงนี้ครับฉีกตรงนี้แล้วก็คว้าเหรียญทองไปครับทีมผลัดสาวไทย
好的，亲爱的朋泰国。
เอาครับจากทีมหญิงมาดูทีมชายกันบ้างนะครับ รอบชิงชนะเลิศครับวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย ทีมชาติไทยครับลงแข่งขันในช่องวิ่งที่ห้านะครับ แข่งกับอีก ทีมอื่นๆนะครับรวมเป็นแปดทีมด้วยกันนะครับดูครับเสื้อสีน้ำเงินไม้หนึ่งครับ ไฟเตอร์ณัฐวัฒน์ เอี่ยมอุดมครับกำลังจะออกสตาร์ท รายการเดียวกันครับ Belt and Road Invitational ที่เมืองฉงชิ่งครับ เอาครับเดี๋ยวดูกันของเราก็ถือว่าเป็นตัวเต็งเหมือนกันครับที่คว้าเหรียญทอง เอาครับ ไฟเตอร์ ตรงเลขห้านั้นนะครับ
比赛开始，
ออกตัวมาเลยครับน้องไฟเตอร์ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม
第一棒的选手全力征战在赛道上。
เอาครับ ทางโค้งแรก ค่อยๆเร่งขึ้นมาครับยังสูสีกันอยู่นะครับ
现在来到了第一接力区，
แล้วก็ไม้สองรับแล้วโอ้โหแต่รับพร้อมๆกับนักกีฬาจากจีน
黑龙江铁人率先交
ช่องวิ่งอื่นๆเลยครับ
第二接力区，
ไม้สองนี่เป็นโอ๊ตธวัชชัยหิมเอียดนะครับลงแข่งแทนต้า
第三棒的选手顺利出发。
สลัดบังแล้วไม้สามครับ
陕西交控第三棒的速度非常的快，目前是处在领先的位置。
ดูจะรับ แม่มีของทางจีนเนี่ยเหมือนจะรับก่อนนะครับ
陕西交控第三棒殷英启
แล้วก็ไม้สามนี่เป็นเฉาก๊วยชยุทธโคประสิทธิ์ครับตีโค้งมาโค้งมาแล้วก็ส่งถึงบิวโอ้โหบิวเนี่ยรับไม้
率先交给了第四棒的选手湖南湘梅，最后一棒的速度步频相当紧凑，全力的向终点冲来。
ไม่ใช่ลำดับต้นๆแน่ๆครับแต่บิวไล่มาบิวไล่มาบิวไล่มาจะแซงแล้วบิว
湖南湘梅全英瑞
บิวแซงหรือเปล่าบิวแซงหรือเปล่าโอ้โหไม่ทันครับ
在最后冲刺的时候，泰国选手布森
แม่เข้าที่สองครับของเรา
反杀上来，究竟有没有反超成功？
โอ้น่าจะต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายเลยครับแบบนี้แต่ว่าดูของจีน
稍后文字评将为大家揭晓。参考成绩三十九秒三四。
ช่อง วิ่งข้างในเนี่ยนะครับดูน่าจะเข้าก่อนนิดนึงนะครับ ก็สรุปเราได้เหรียญเงินครับด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดสามสี่จุดสามสี่ศูนย์
泰国。
วินาทีนะครับ แพ้สโมสรจากจีนเป็นนิดเดียวนะครับของจีนเนี่ยเข้าก่อนที่ สามสิบเก้าจุดสามสี่จุดสามสามแปด นะครับ โอ้โหข้างในเนี่ยเขาเขาเข้าก่อนนะครับ เสื้อขาวนั่นแหละครับ แล้วก็อันดับสามนี่เป็นสโมสรจากจีนเช่นกันครับสถิติ สามสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง วินาที ซึ่งสถิติที่เราทำได้ในรายการนี้นะครับ ในการแข่งขัน ที่จีนในเมืองฉงชิ่งเนี่ย สามสิบเก้าจุดสามสี่ นะครับถือว่า ทำได้น้อยกว่านะครับเพราะว่าตอนที่เราไปแข่ง วิ่งผลัดชิงแชมป์โลก รายการ World Athletics Relay เนี่ยทีมผลัดชายไทยนะครับ
比赛开始，
สี่คูณร้อยเนี่ย
第一棒的选手全力征战在赛道上。
ลงแข่งขันที่เมืองกวางโจวของจีนเนี่ย คิว หนึ่ง นะครับ Qualify หนึ่ง ทำได้ สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด
现在来到了第一接力区，
นะครับส่วน คิว สอง นะครับ ทำได้ที่ สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ นะครับ
黑龙江铁人率先交棒，
ถือว่าเวลาเพิ่มขึ้นมานะครับ จากสามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด
第二接力区，
ไปถึง
第三棒的选手顺利出发。
ตอนนี้นะครับที่แข่งล่าสุดวันนี้เนี่ย ไปที่สามสิบเก้าจุดสามสี่แล้วนะครับเดี๋ยว
陕西交控第三棒的速度非常的快，目前是处在领先的位置。陕西交控第三棒殷英启
ต้องดูครับว่าหลังจากนี้ ทีมผลัดของเราจะสามารถ พัฒนาสถิติ
率先交给了第四棒的选手湖南湘梅，最后一棒的速度
ได้มากขึ้นยังไงบ้างนะครับก็เป็นกำลังใจให้
步频相当紧凑，全力的向终点冲来。
ทีมผลัดทีมชาติไทยทุกคนนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ครับจะมีรายการใหญ่รออยู่ก็คือการแข่งขัน
湖南湘梅全英瑞在最后冲刺的时候，泰国选手布森
กรีฑา ชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ เมืองกุมินะครับของเกาหลีใต้นะครับ
反杀上来，究竟有没有反超成功稍后文字评将为大家揭晓。
ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับก็
参考成绩三十九秒三四。
ใครที่ อยากจะ ติดตามผลงานของเรานักกรีฑาทีมชาติไทยครับในรายการชิงแชมป์เอเชีย ก็ติดตามช่อง My Name is ไว้นะครับผมก็จะมารายงานให้ทราบทุกวันนะครับ